อันนี้เป็นแม่น้ำ Snake River นะ ห่างจากบ้านยายออประมาณขับรถก็ประมาณ 10 นาที ไม่เกิน 10 นาที ลูกสาวเมย์ก็พายายออมาเที่ยวบอกจะพาแม่มาพักผ่อนสมองบ้างสักหน่อยนึงหลังจากที่ไปช้อปปิ้งแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นแม่น้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดในTwin Falls ของไอดาโฮเลย เพราะว่าเป็นแม่น้ำที่คนหลายๆรัฐเนี่ยมาเที่ยวก็จะมีโดดร่มมีสะพานสูง นี่เราก็มาเที่ยวกันยายออก็มาที่นี่บ่อยแล้ว แต่ว่าวันนี้สาวเมย์ก็ <laughs> พ่อเสนอก็อยากจะพายายออมาเที่ยวเนี่ยสะพานสวย คนก็จะมาเอาเรือมาลงตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เอาเรือมาลงสำหรับแล่นเรือตกปลาหรือว่าอาบน้ำอะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นสถานที่เอาเรือมาลงตรงนี้ ทุกคนก็จะมาพายเรือกันบางคนที่มาก็ไม่ทุกคนนะก็มาเล่นเรือแล้วแต่ว่าใครจะมีกิจกรรมยังไง คนก็เยอะช่วงหน้าซัมเมอร์หน้าร้อนเนี่ยคนก็เยอะเนี่ยมันเป็นเหมือนข้างบนก็จะเป็น park คือเหมือนเป็นสวนสาธารณะ มีศาลาสำหรับคนมาปาร์ตี้มาปิ้งย่างอะไรต่างๆ ตรงก็จะมีน้ำตก มีน้ำตกมีอะไรสูงๆ มีเป็นภูเขาสูงล้อมรอบเลย อยู่ใกล้ๆบ้านยายอ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของผู้ที่มาพักนี่ก็จะเป็นน้ำสำหรับน้ำดื่มน้ำล้างหน้าน้ำอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีเอาไว้ให้กับคนที่ได้มาพักผ่อน ที่เดินที่วันนี้ที่เดินไปเนี่ยมันก็จะไม่รอบไม่เหมือนแต่ครั้งก่อนๆที่ยายอเคยมาเดิน เพราะอากาศค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็แค่มาพักนี่หน่อยจัสมินก็ไม่ยอมนะ จะเดินเองนะ ใครจูงมือก็ไม่ยอมนะ ก็แม่จูงมือก็สะบัดมืออยากจะเดินเองบ้างอะไรเนี่ยเขาก็ตอนนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะครบ1 ขวบแล้วจัสมินจะครบ1 ขวบแล้ว
จัสมินไม่สนใจอะไรแล้วสนใจ
เป็นครั้งแรกเลย <laughs> ที่มาที่นี่
จะไปเล่นน้ำ
เขาก็จะตื่นตาตื่นใจมากเลยสำหรับเด็กเนี่ยนะก็พยายามหัดเดิน นี่ก็เป็นศาลาจะมีศาลาหลายๆที่ที่ตั้งศาลาก็เขาก็จะมีที่ปิ้งย่าง คือมาถึงใครอยากจะมาปิ้งย่างอะไรต่างๆ ก็จะมีเตาให้แต่ทุกศาลาเลย ทุกศาลาที่พักเนี่ย ก็จะมีปิ้งย่างมีจัดปาร์ตี้มีอะไรต่างๆ นี่ก็ถ่ายให้ดูแค่ 10% เอง เพราะว่า สถานที่ที่ยาออไปเนี่ยมันเนี่ยสถานที่ที่เคยมาเนี่ยมันมี ทุกซอกทุกมุมปีนเขาแล้วก็เลาะไอ้ตรงริมน้ำเนี่ยหลายหลายมุมเลยแต่ว่าวันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเนี่ย วันนี้ก็ดีแล้วยาออก็ได้มาเดิน อันนี้ก็เป็นภูเขาแล้วก็เหมือนจะมีถ้ำเข้าไป ภูเขาคนที่เป็นนักเดินนักปีนเขาก็จะชอบป่ายปีน คนที่อยากจะเล่นน้ำก็จะมาเล่นน้ำกันอาบน้ำ ลงน้ำกันที่นี่เป็นน้ำใส ก็จะมีเรือวิ่งของพวกที่มาเที่ยวนี่แหละเอาเรือมาลงแล้วก็วิ่งกับ เรือกันตกปลากัน แต่ก่อนเนี่ย ลูกเขยคือจอร์จเนี่ยเขาก็เคยเอาเรือมาแล้วก็พาเราลงเรือแล้วก็ล่องไป เดี๋ยวคลิป หลังๆเนี่ยยาออก็จะพาทุกคนเนี่ย ลงเรือแล้วก็ให้ไปดูในสองข้างเนี่ยมันจะสวยมากทีนี้เราก็กลับแล้วเดินแค่นี้เอง จริงๆแล้วมันมีหลายมุมเลยที่สวย แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ายาออาจจะเหนื่อยแล้วก็ทุกคนก็จะบ่นว่าเหมือนร้อน อากาศร้อนแล้วก็จะกลับ ก็มานั่งเล่นชิงช้าสักนิดหน่อยเหมือนเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่ามันปลอดโปร่งโล่งสมองสักนิดหน่อย จากการทำงานอาทิตย์นึงเหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วก็รู้สึกอ่อนเพลีย ก็เคยมาแต่มันก็ไม่เคยเล่นชิงช้านะ เพิ่งจะมาครั้งนี้ลงมานั่งโหนชิงช้าเล่นก็รู้สึกว่า ก็ดีนะ การพักผ่อนมันก็ช่วยเราได้นิดๆหน่อยๆไม่มากก็น้อย มันให้เราเหมือนได้รีแลกซ์ร่างกายให้พักฟื้น เพราะว่าทำงานที่นี่ไม่เหมือนทำงานสาขาหนึ่ง ที่นี่รู้สึกว่างานจะเยอะแล้วก็เหมือนว่าสองสาขามารวมเป็นสาขาเดียว เปิดร้านเดียวมันก็ทำให้เหนื่อยมากขึ้น ไม่ได้เบรกเลย ไม่ได้พักเลย ทำงาน หลังจากเข้าไปนี่ก็ทำงานเต็มเลย10 กว่าชั่วโมง <coughs> นี่ก็เป็น มุมต่างๆของสถานที่แล้วก็มีลานจอดรถ คนก็เอารถแล้วก็ลากเรือมา แล้วก็ลงเรือเล่น นี่ก็เป็นเรือใหญ่เขาก็ลากเรือมา แล้วก็จอดเดี๋ยวเขาจะไปเอาลงท่าที่ยาออเห็นเมื่อกี้เนี้ย
โอ้โฮ ถ้าเอามานะ โอ้โฮครึกครื้นเลย
นี่ไปแล้ว
โอ้
แม่เขาเตรียมรัดสายแล้ว
โฮ
มีลุงนาวานั่งอยู่ แล้วก็ยาออก็จะนั่งแถบหนึ่งแม่เขาเตรียมแล้วก็แม่เขาก็จะไปนั่งข้างหน้า นี่สองข้างทางที่เห็นข้างหน้าเนี่ยก็คือทางขึ้น ทางขึ้นที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย ก็เป็นภูเขาสูงสวยนักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวที่นี่ เพราะที่เนี่ยมันจะมีน้ำตกที่หนึ่งห่างจากตรงนี้ไปก็คือน้ำตก ชูโชนของมีชื่อเสียงที่สุดในไอดาโฮ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านที่ยายออพักอยู่ นี่เราก็ขับรถกลับแล้วก็มาแค่นิดหน่อย เดี๋ยวก็จะผ่านน้ำตกตรงทางโค้ง ซึ่งปกติแล้ว เนี่ยน้ำตกตรงเนี้ย
ไม่ได้ต้องปีน
ซึ่งปกติแล้วยายออก็เคยมาตรงนี้แล้วก็มาเล่นพาเพื่อนๆมาหลายๆคนมาเที่ยวกันสมัยนั้น แล้วก็ เป็นน้ำตกสวย แต่ว่าคราวนี้วันนี้เราไปไม่ได้ เพราะว่าจะต้องเรามีเด็กมีจัสมิน ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปยายออ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบคลิปยายออ และยายออจะหาภาพสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอให้ร่ำรวยนะ ทุกคนสวัสดีค่ะ